อ่ะเดี๋ยวท่านเพื่อน เดี๋ยวนี้เรามา ตัดกล้วยหอมนะครับ เป็นกล้วยหอมทองนะที่ผมปลูกไว้ ลืมตัด มันแก่มากไป เดี๋ยวมาให้ดูผลของการ ตัด กล้วยหอมทองที่มันแก่มากไป มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูกัน เหี้ยลงด้วยนี่ มาตัดใบเขาก่อนเลย ร้อนมาก ตัดไม้ค้ำก่อนนะ แล้ว บะบ้องคนหน่อยให้มันข้นมา ร้อย เดี๋ยวมาให้ดูกัน ว่า ผลของการตัดกล้วยช้าเป็นไงครับ นี่ครับผลการตัดกล้วยช้า เขาจะแตกนะเพื่อนนะ คือลูกเขาเบ่งเต็มที่อ่ะเพื่อนเนี่ย พอเขาแก่จัดอ่ะลูกมันตึงมากเลยเนี่ยตึงจนกลม แล้วเราก็ตัดเขาช้าไป ตัดเมื่อวันนั้นแหละผมลืม กลับไปเบิ่งบ้านเอ้าลืมกล้วยแตกไป4ลูก เขาบีอ่ะเขาปริไม่บีเขาปริเลยเนี่ยเขาปริจนแตก เสียได้4ลูกใหญ่ เดี๋ยวได้อีกคืนนึงครับ คืนนี้ จะเป็น เครือที่ย่อมลงมาหน่อย ก็คือประมาณเท่ากับที่ผมจะตัด ของหนที่แล้วแหละ อึ๊บ เดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ คืนนี้ เป็นไซส์ขนาด คืนนี้เป็นขนาด ประมาณผลเขาความแก่เขาประมาณอยู่ที่ 90% นะ ซึ่งมันเกินจาก ที่เขาขายเซเว่นก่อน เซเว่นเขาขายประมาณอยู่ที่70 80% เขาก็ตัดแล้ว แต่เราเป็นกล้วย บ้านเราไม่จำเป็นต้องเก็บขนาดนั้นเราปล่อยเขาแก่ที่เนี่ยเพื่อเห็นลูกไหม ลูกเขากลมมากเลย เป็นเซเว่นกล้วยลูกเขาไม่กลมไหม เนี่ยอันตรายถ้าเกิดเราตัดแล้วปล่อยลงมาเลยมันอาจจะหักได้ เราต้องริบใบเขาก่อน ร้อยครับ เดี๋ยวให้ดู ว่า ไซส์เนี้ย นี่ สำหรับกล้วยบ้านนะไม่ได้กล้วยเพื่อ ขายส่งออกหรือที่ขายในเซเว่นนะกล้วยอย่างนี้ ดูกัน นี่ ดูเขาสวยเลย เห็นไหม คือกล้วยบ้าน ลูกเขาจะ อวบใหญ่กว่ากล้วยที่ขายในเซเว่นนะ เพราะฉะนั้นความหอมความอร่อยอ่ะเขาจะมีมากกว่าในเซเว่น ไม่ต้องแปลกใจ ถ้าทำไม เรากินกล้วยเซเว่นแล้ว มันถึงไม่หอม ไม่หวานนะครับ นี่คือสาเหตุหนึ่ง กล้วยเซเว่นเขา ไม่หอมแล้วก็ไม่หวานเหมือนกล้วยบ้านทั่วไป ประมาณนี้ครับ การตัดกล้วยหอม ของเรานะครับ ผมไนโก้ในสวนนนท์นะครับสวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับ ยังไงเดี๋ยวผมมาทำคลิปเกี่ยวกับ การขุดหน่อการ ปลูกการ ดูแลกล้วยหอมทองนะครับ ในครั้งต่อไปครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามมาได้นะครับกับผมครับ ไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ